เหตุปัจจโยติเหตุเหตุสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยติ อารัมมณปัจจโยติรูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัทธายตนังโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย คันธายตนังคานวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ราสายตนังเชวหาวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โพธาพายตนังกายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย รูปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังราสายตนังโพธาม ยตนังมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม นางอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัพเพธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธัมมังอาราภะเยเยธัมมังโอปาชันติจิตตเจตสิกาธัม เตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโยติ อธิปติปัจจโยชันติชันธาธิปติชันธาสัมปยุตตกานังธรรม นางตังสมุทฐานานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิริยาธิปติวิริยาสัมปยุตตกานังธรรมานังตังสมุทฐานานันจรูปนางอธิปติปัจจเยนะปัจจโย เจตาธิปติเจตาสัมปยุตตกานัง ธรรมานังตังสมุทฐานานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิมังสาธิปติวิมังสาสัมปยุตตกานังธรรมานังตังสมุทฐานานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธรรมังครุงกัตตวาเยเยธรรมาอุปาชันติจิตตเจตสิกาธรรม เตเตธรรมาเตสังเตสังธรรมานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย อนันตรปัจจโยติจักขุวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรม ธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัม ตกานันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย โสตวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรมามโนธาตุยาตังสัม ตกานันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัม นันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย คานวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรมามโนธาตุยาตังสัม ตกานันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรมามโนธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธรรมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ชิวหาวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธรรมามโนธาตุยาตังสัม นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุต ธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย กายวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุต นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุต จะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธรรม นังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอาพยากตานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอกุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอาพยากตานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอาพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอาพยากตานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอาพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธรรม อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอาพยากตาธรรมาปัจฉิมานังปัจ อกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เยสังเยสังธัมมานังอนันตรายเยเยธัมมาโอปาชันติจิตตเจตสิกาธัมมา ธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโยติ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรม กุศลายัสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวมินิยานิกังอปัจจยคามิงคตานังปหานายปัทมายโพมิยาปติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธรรม สวิตากังสวิจารังกายเจตุปฏิวิเวกชัมเปติสุขังปทมัง อุปสัมปาชเวหรามิทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังทุกขาปฏิปทางเขปาพิน สุขา ปฏิปทางทันทาพินยังสุขาปฏิปทางเขปาพินยังตัสมิงสมเยสัม ติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายัสมิง โลกุตรังชานังภาเวมินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายโพมิยาปติยาโรปสาทคันธรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานัง สมังอาชาตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิป อวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยังชานัง ปัจจวิหรามิโคตกาคณิโกกันติโกเพงขปรณาเปติยาจวิราคาตสุเปขโกจวิหรามิสโตจะสัม สุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทมิยันตังอริยังอาเกขันติทัสุเปขโกพุทธธรรมสังฆจากศีลเทวตามรณกายกตานัง นุปสมานุสติมากายเจตเจตสิกสุขวิหาเรติตาติยัง ปสัมปัชวิหรามิสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุมวโสมนัสสโทมนัสสนังอาทังขมาอทุขังอสุขังทสุเปกาสติปาริสุท จตุทังชานังอุปสัมปัชวิหรามิปาธมังชานังอุปสัม ชวิหรามิทุติยังชานังอุปสัม จวิหรามิตาติยังชานังอุปสัมปัชวิหรามิจตุทัง นางอุปสัมปาชวิหารามิปัญจมังชานังอุปสัมชวิหารามิทุกขาปฏิปทางทันธาพิญญังทุกข ปฏิปทางขิปาพิญญังสุขา ปฏิปทางทันธาพิญญังสุขาปฏิปทางขิปา สมเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิง โลกุตรังชานังภาเวมินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายโภมิยาปาติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธรรมสวิตากังสวิจารังกายเจตุปฏิวิเวกชัมเปติสุขังปัทมัง อุปสัมปาชวิหารามิทุกขาปฏิปทางทันธาพิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทางขิป พิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทางทันธาพิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทางขิป สุญญตังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมกุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง นางภาเวเมนยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยาติยารูปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังอุปสมาอาชาตัง เจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจารปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยัง อุปสัมปาชเวอารามิโคทกาคณิโกกันติโกเพงคปรณาเปติยาจวิราคาตสุเปกโกจวิอารามิสโตจะสัง โนสุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทมิยันตังอริยังอาจิขันติทัสุเป พุทธธรรมสังฆจากสีลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยัง ปัจจวิหารามิสุขาสัจจปหานาทุกขาสัจจปหานาโปเพวโสมนัสสโทมนัสสานังอัตขมาอทุกขังอสุขังทัสุเปกขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัมจวิหารามิปัทมังชานังอุปสัมปัจจวิหารามิทุติยังชานังอุปสัมจวิหารามิตาติยังชานังอุปสัมปัจจวิหารามิจตุทังชานังอุปสัมจวิหารามิปัญจมังชานังอุปสัมจวิหารามิทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิป พิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันทาพิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิป สุญญตังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติ เคโปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง โลกุตรังชานังภาเวมินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภูมิยัง วิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังกายเจตุปฏิวิเวกชัมเปติสุขังปทมัง ปัจจวิหารามิทุกขา ปฏิปทานทันทาพิญญังอาปนิตังทุกขา ปฏิปทานเขปาพิน อาปนิตังสุขา ปฏิปทานทันทาพิญญังอาปนิตังสุขาปฏิปทานเขป พิญญังอาปนิตังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคโป อิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิงสมเยโลกุตรัง นางภาเวมินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัทมายภู มิยาปฏิยาโรปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังอุปสมังอาชาตัง เจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยัง อุปสัมปาชวิหรามิโคทกะคเนโกกันติโกเพงขปรณาเปติยาจวิราคาทสุเปขโกจวิหรามิสโตจะสัง สุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทมิยันตังอริยังอาจิขันติทัสุเปขโกโพธธรรมสังฆจากศีลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมา สุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัมปาชวิหรามิสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุเพวโสมนาสโทมนา อาทังขมาอทุขังอโศขังทสุเปขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม วิหารามิปัทมังชานังอุปสัม จวิหารามิทุติยังชานังอุปสัมปัจจวิหารามิตาติยังชานังอุปสัมจวิหารามิจตุทังชานังอุปสัมปัจจวิหารามิปัญจมังชานังอุปสัมจวิหารามิทุกขาปฏิปทังทันทาเพนยังอาปนิตังทุกขาปฏิปทังเขม เพนยังอาปนิตังสุขาปฏิปทังทันทาเพนยังอาปนิตังสุขัง เขปาเพนยังอาปนิตังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเม กุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง ภาเวเมนิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายโพมิยาปาติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธรรม สวิตากังทวิจารังกายเจตุปเทวิเวกชัมเปติสุขังปทมัง อุปสัมปาชเวงอาราเมทุขาปฏิปทางทันทาพินยังชันทาธิปัต ยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยวิมังสาธิปัต ยังทุกขาปฏิปทางเขปาพินยังชันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัต จิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทางทัน เป็นอย่างฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัต จิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทางเขปาเพนยังฉันทาธิปัต เตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโส ติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง โลกุตรังชานังเวเมนิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง นายปัทมายภูมิยาปาติยาโรปสาทคันธรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังอุปสมา อาชาตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากัง รังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัมเปติสุขังทุติยังชานังอุปสัม จวิงอารามิโคทกคเนโกกันติโกเพงขปรณาเปติยาจวิราคาตสุเปขโกจวิงอารามิสโตจะสัง สุขันจกายเยนะปฏิสังเวเทมิยันตังอริยาอาจิติทัสสุเปขโกพุทธธรรมสังฆจากสีลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหา ตาติยังชานังอุปสัมปาชวิหารามิสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุม โสมนัสสโทมนัสสานังอาทังขมาอทุขังอสุขังทสุเปกขาสติปาริโสทิงจตุน อุปสัมปาชวิหารามิปัทมังชานังอุปสัมปาชวิหารามิทุติยังชานังอุปสัมจวิหารามิตาติยังชานังอุปสัมชวิหารามิจตุทังชานังอุปสัมปาชวิหารามิปัญจมังชานังอุปสัมจวิหารามิทุกขาปฏิปทางทันทาพินยังชันทาธิปัน วิริยาธิปัตตยังชัตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังทุกขาปฏิปทางเขปาพินยังชันทาธิปัต วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมัง ติปัตตยังสุขาปฏิปทางทันทาเพนยังเขมกามฉันทาติปัตตยังเขมวิริยาติปัต ยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัตตยังสุขาปฏิปทางเขปาเพน เขมกามฉันทาติปัตตยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัต เขมวิมังสาติปัตตยังอทุก อทุกขปฏิปทางทันทาเพนยังเขมฉันทาเขมฉันทาติปัตตยังเขมวิริยาติปัต ยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัตตยังอทุกขปฏิปทางขิปปาปิญญัง เขมฉันทาติปัตตยังเขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัต ยังเขมวิมังสาติปัตตยังอสุขาปฏิปทางทันทาปิญญังเขมฉันทาติปัต เขมวิริยาติปัตตยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัต ยังอสุขาปฏิปทางเขปาเพนยังเขมฉันทาติปัตตยังเขมวิริยาติปัต ยังเขมจัตตาติปัตตยังเขมวิมังสาติปัตตยังตัสมิงสมเยสัมปัสโส ติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุสลาติ
ที่เรามี